มื้อนี้ก็ได้หับของมาแต่บ้านแล้วพี่น้อง เป็นมันแซงพี่น้อง สั่งตั้งหลายมื้อเลยพี่น้อง ฮักกะมาฮอด มันแซงสดๆ ใหม่ๆ เลยพี่น้องนี่ ยังบ่ทันล้างเลย ขี้ดินติดมาเต็มเลยพี่น้อง มีทั้งหัวน้อยหัวใหญ่ผสมกันเลยพี่น้อง บัดต้มเคี่ยมหัวขัวกะสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง มาเบิ่งตอนต้มกันต่อเลยพี่น้อง บัดทีนี้ กำลังผดรวยๆ เลยพี่น้อง สิกินแซ่บๆ เลยมื้อนี้ บ่เคยกินมันแซงจักเทื่อพี่น้อง หากะสิกินครั้งทำอิดเลยแหละนี่ ปูนต้มผดรวยๆ เลยพี่น้อง ได้ยินแต่เพิ่นว่าแซ่บๆ มื้อนี้แหละสิได้ลองมันแซงพี่น้อง มันสิแซ่บคือเพิ่นว่าบ่ มื้อนี้ได้พิสูจน์แล้วพี่น้อง ต้มเต็มหม้อเลยมื้อนี้ สิกินให้มันสมราคามันนี่แหละพี่น้อง ส่งมาไกลแล้วก็แพงพร้อม สบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้เคี่ยมหัวขัวตื่นเต้นแฮงพี่น้อง ได้กินของมาแต่บ้านพี่น้อง เป็นมันแซงนี่พี่น้อง พัดแต่เกิดหากะสิกินมันแซงพี่น้อง บ่เคยกินจักเทื่อ กะค่าส่งมาก็แพงพอสมควรพี่น้อง กินจั่งใดเนาะพี่น้องบัดนี้ เบิ่งสิกินคาเปลือกเบิ่งเนาะพี่น้อง มันคือแพงแท้ กินให้มันสมราคาเลยเนาะพี่น้อง คงสิบ่แม่นแนวเลยพี่น้องกินคาเปลือก เบิ่งลองกินแบบปอกเปลือกลองเบิ่งเนาะพี่น้อง เคยได้ยินแต่สื่อมันแซงมันแซงพี่น้อง บ่เคยไปขุดบ่เคย ได้กินจักเถื่อ นี่พี่น้องหน้าตาก็สิประมาณนี้ หั่นออกมาแล้ว แซ่บพี่น้อง ต้องปอกเปลือกพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ถ้าแบบนี้ต้องกินหัวอย่างเดียวเลยพี่น้อง กินอย่างอื่นก็สิบ่ได้นะพี่น้อง ออกแบบมันๆจังหน่อยพี่น้อง มันๆเหนียวๆ สิหวานกับบ่หวานพี่น้อง ถ้าผู้ใดยังบ่ทันเคยกิน ลองหากินมึงเด้อพี่น้อง เข้าท่าอยู่พี่น้อง ออกเหนียวเหนียวหนึบๆพี่น้อง พอได้ยำกัก นี่พี่น้องหัวใหญ่ก็ใหญ่นี่ หัวน้อยก็น้อยนี่พี่น้อง บ่สมดุลกันมันอันนี้เนาะพี่น้อง หัวน้อยก็น้อยเกิน แต่หัวใหญ่ก็ใหญ่เกินพี่น้อง แต่หัวน้อยๆน่าสิแซ่บกว่าหัวใหญ่พี่น้อง รู้สึกว่าหัวน้อยๆนี่ พอดีคำ ตอนแรกว่าสิกินทางเปลือกคักๆพี่น้อง ให้มันสมราคามันเนาะพี่น้อง บ่แม่นพี่น้อง รสชาติมันบ่ได้ บางหัวก็แชบบางหัวก็บ่แชบพี่น้อง มันก็บ่คือกันนะพี่น้อง มันแบบเดียวกันแต่ รสชาติบ่คือกัน เคี่ยมหัวขัวกับหังก็สิได้กินเป็นครั้งแรกพี่น้อง มันแซงในยินแต่เพิ่นว่ามันแซงมันแซง แบบนี้เด้อพี่น้องมันแซงผู้ใดบ่ทันเคยเห็นบ่รู้จัก ผู้ใดเห็นในคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้อง เพื่อให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ผู้ใดที่ยังบ่ทันรู้จักมันแซงพี่น้อง บ่เคยกินมันแซง เข็มบ่ครัวก็หาก็ได้กินครั้งแรกพี่น้อง บางหัวก็แซ่บพี่น้องบางหัวก็สิออกจืดๆจักหน่อย หัวมันก็สิประมาณนี้พี่น้อง เป็นคนๆ โอเคนะพี่น้องมาเฮานี่เคี่ยมหัวขัวก็สิขอจบคลิปลงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ก็ ขอฝาก ช่องเคี่ยมหัวขัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนเลยพี่น้อง ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ขอบมุกขอบใจหลายๆ